ว่าก็ต้องหาของกินไปด้วยนะ เวลาดูเรื่องนี้หิวทุกทีเลย
ใช่
คุณผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องของกินเนี่ยก็ต้องแนะนำให้ข้อมูลดีๆกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ Once Complete ครับ จัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ สูตรครบถ้วนผสมใยอาหาร สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ได้เชฟป้อมครับ เชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลนักโภชนาการและเชฟชื่อดัง เป็นตัวแทนคนรักสุขภาพ เตือนทุกคนครับที่มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารอย่างเร่งรีบ ให้ได้ตระหนักแล้วก็ใส่ใจในแต่ละมื้ออาหารด้วยนะครับ ภายใต้แคมเปญชื่อว่า 7 สัญญาณเตือน เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน งานนี้ครับเชฟป้อมออกมาเตือนเลยว่าอาหารทุกมื้อต้องครบถ้วนทุกมื้อ complete ทุกวันด้วย Once Complete เพราะอยากให้สุขภาพของคนไทยดีขึ้นครับ
สิ่งที่ Once Complete ให้เนี่ย Complete มื้ออาหาร Complete ทุกคน เพราะว่ามันทำให้เราได้กินอาหารครบหมู่ดิฉันคิดว่าชีวิตง่ายขึ้น แต่สมบูรณ์ขึ้น ถ้าเรามีตัวช่วยดีๆ แบบ Once Complete ใช้เถอะค่ะเชื่อดิฉัน เพราะดีและอร่อย
สำหรับผลิตภัณฑ์ Once Complete นะคะ เป็นอาหารทางการแพทย์สูตรครบถ้วนผสมใยอาหาร สูตรไม่เติมน้ำตาลทรายด้วย เน้นให้ทุกคนค่ะ ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ ด้วยการได้รับโภชนาการที่ครบถ้วน ทางบริษัทไทยโอซูก้าค่ะ จึงได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายนะคะ ผ่าน Official Shop ออนไลน์ค่ะ มีทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เพิ่มเติมด้วยจากช่องทางจำหน่ายเดิมที่มีแค่ในโรงพยาบาลแล้วก็ร้านขายยาทั่วไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ www.thaiotsukanutrition.club นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นที่ Facebook ก็ได้ www.facebook.com/thaiotsuka นั่นเองค่ะ
ชอบมากเลยเวลาเชฟป้อมเขาเตือนแล้วนะเนี่ยรู้สึก
ดูฟังตั้งใจฟังมาก
ใจ
<laughs> รู้สึกเชื่อเขาค่ะ
ไม่ได้กลัวนะ แต่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ
พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมฮะช่วงหน้ามีของสวยๆงามๆมาให้ชมกันอุ้ยเป็นสาวๆ